สวัสดีครับ Jupiter Nice วันนี้ <laughs> ผมก็อยู่ตลาดปัฐวิกรณ์แล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาอัปเดตร้านให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็คือตอนนี้มันมันสายแล้วแหละ แต่ว่า อยากจะถ่ายให้คนดูว่าร้านมีอะไรบ้างนะครับ ของบางอย่างก็อาจจะปล่อยไปบ้างแล้ว เห็นบางคนก็ถามหาว่าร้านขายอะไรบ้าง ไป ไปดูข้างในดีกว่าสำหรับใครที่ถามหาว่าร้านอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวไม่ดู ครับ เอ่อตรงนี้เป็นตลาดโซนตลาดใหม่นะครับ ที่บอกว่ามีติดกับ เค เอฟ ซี กับซุกี้ตีน้อยเห็นไหมตรงส่วนนี้นะครับตีน้อยแล้วก็ เค เอฟ ซี แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นโซนตลาดใหม่นะครับ ที่เลยทางทางเข้าตลาดอยู่อยู่ตรงที่รถเข้ามานะครับ จะเจอเต็นท์สีขาวๆเข้ามานะครับ ร้านอยู่นี่นะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในร้านดีกว่า นะมันจะมียูนิโคมีซุกี้ตีน้อยนะครับ ผมพาทุกคนเข้าไปดูในร้านนะ ไป ไปครับ นะ นะครับ มันจะเป็นโซนของตลาดใหม่ตรงเนี้ย ผมจะอยู่ประจำอยู่ล็อกที่ เอ่อที่เป็นกังหันกังหันนี่เห็นไหม นะครับ อยู่ตรงทางเดินพอดี ก็จะเจอร้านบางก่อน แล้วก็จะเป็นร้านของ ผมเอง นะครับ คุณดวง มาแล้ว <laughs> แม่ค้าคนเดิม ผมพัดลมขายเลยทุกคนนะ ใครร้อนๆมาหาพัดลมได้นะครับ มา มาดู ตัวแรกดีกว่าทุกคน ตอนนี้เป็นเซตตัว GoPro แปด นะครับ ตอนนี้มีทั้งไมค์แล้วก็มีอะแดปเตอร์ ให้ครบเซตนะครับ เห็นไหม ใช้งานได้ปกตินะครับ ตอนนี้ขายชุดหนึ่งแปดพัน ก็ค่อนข้างจะคุ้มนะ เพราะว่ามี อของครบเลยเนาะ เดี๋ยวดูกล้อง Lumix ดีกว่า ตอนนี้เป็น Lumix เอฟ เอ็กซ์ แปดสิบ ดี นะครับ พันเก้า อุปกรณ์ ครบเลยนี่เปิดติดนะครับนะ ใช้งานได้ปกติเครื่องสวย เลนไลก้าเลยตอนนี้ อืม พันเก้านะครับ แล้วก็อีกตัวเป็น โอลิมปัส ครับมา ตอนนี้พันหกนะครับ ใช้งานได้ปกติเหมือนกัน เห็นไหมครับ มาที่นี่จะเน้นไปทางกล้องมากกว่านะครับ ไหน ส่วนตัวที่ไม่มีแบตเตอรี่จะขายราคาลดต่ำลงมาก็คือ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ตัว Sony Cybershot นะครับ ไม่แบตนะครับ ต้องลองหาแบตมาใส่ หรือไม่ใครที่มีแบตก็เอามาลองเทสดูได้นะครับ เออ เนาะ แล้วก็ ตัวนี้เป็น Samsung นะครับ ตัวนี้ใช้สิ่งเป็นถ่าน สอง เอ สอง เอ นะครับ เป็นอาคาไล อาคาไล สอง เอ มันต้องใช้เป็นถ่าน อาคาไลแหละ เพราะว่าถ่านธรรมดาแป๊บเดียวก็หมด นะครับ เนาะ แล้วก็จะมีกล้องฟรุ้งฟริ้ง ตรงนี้นะครับ ให้ดูกล้องฟรุ้งฟริ้งดีกว่า กล้องฟรุ้งฟริ้งตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ แน่ สภาพกิ๊บๆเลย ไม่สามพันสามไม่สามพันห้าพูดผิด ตัวนี้ของใหม่นี่มีหมื่นสองนะครับ ตอนนี้เห็นดูใน Shopee เมื่อเช้านะครับ นี่สามพันห้าค่อนข้างที่คุ้มเลย ถ้าสนใจก็ลองทักมาได้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ มา ตัวนี้เป็น นาฬิกาของ Oppo นะครับ มีที่ชาร์จให้ด้วยนะทุกคนนะ Oppo Band Band สองมาครับตัวนี้ สภาพใหม่อยู่เลย ไม่กริบเลย ใช้น้อยมาก ดูจอมันสีสดมากเลยนะ ถ้าใครหาแบบนาฬิกาออกกำลังกายเงี้ย ดูดิ สวยๆครับ Oppo Band สอง มีมีเชื่อมต่อไฟล์ My Phone ด้วย ดูในกล้องอาจจะไม่ค่อยนี่นะ แต่ว่าตัวจริงนี่แบบ สุดมาก จอมันมันสดดีเห็นไหม โฟกัสเปล่าไม่รู้ มีการนอนหลับด้วย มีฮาวัตฮาเลท ถือว่าดีครับ เพราะว่า รุ่นใหม่ๆมันดี ตั้งค่า ไม่รู้ว่าโทรเข้าโทรออกได้หรือเปล่านะ ไม่แน่นะครับ นี่ อ๋อมีออกกำลังกาย มีวัดออกซิเจนในเลือดด้วย ตั้งปลุกจับเวลาหายใจเตือนดื่มน้ำควบคุมเพลงไฟฉาย ไฟล์ไมโฟนค้นหาโทรศัพท์ได้ด้วย เออ ดีครับตัวนี้ พันสาม มีสายชาร์จให้ด้วย นี่ แล้วก็มีตัว เน็ตบุ๊กประมาณตัวหนึ่งพันสามนะครับลดได้ ต่อรองได้นะครับ ในของส่วนที่เหลือก็ไม่น่าจะมีแล้วที่สนใจคือตัว robot ถูพื้นนะครับ ตั้งได้ถูพื้นได้ ก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับทางร้านวันนี้นะครับขอบคุณครับ ครับนี่เรามาแวะเจ๊ปาเจ๊ปาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ต้องมีการเซตประจำที่นะ เมื่อวุ่นเรื่องวุ่นวุ่นเมื่อคืนฝนตกน้ำจะท่วมร้านตัวนะ นะครับ มาเมื่อกี้ผมเห็นสิ่งน่าสนใจแล้วอย่างหนึ่งต้องถือกล้องให้หน่อย หัวเว่ย Watch คลาสสิกปะ
ไม่แน่ใจว่า
ทุกคน
ไม่คลาสสิกก็ active นี่แหละ
อ๋อ นี่ไงมันเขียนว่า ว่าสามสี่สิบหกมิลอะ แอล ที อี เออ ตัวนี้นะครับ ราคาได้อยู่นะ ขายซิราคาเท่าไหร่ สองพันสองทุกคน ตอนนี้ผมเก็บ เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยต่อ แล้วก็ตอนนี้เป็น
มันเคพี่อ่ะ
โทรศัพท์
พี่โมโหเส้นสมองมันแตกอ่ะ
<laughs>
เออ
ตัวนี้
วันที่พี่โพสต์ด่าวันนั้นอ่ะ เนาะ
โทรศัพท์นี่เป็น vivo มา vivo V ยี่สิบสาม
แล้วมันลบแสบแสบมาก
ห้าจี ก็ ห้าจี ทุกคน สองพันห้านะ แรมแปดบวกสี่แรมร้อยยี่สิบแปด
มันลบหลักฐานการคุยในช่องแชทอะหมดเลยอะ
ใช่ไหม
มันกลัวพี่อะแคปหน้ามันไปไปประจานในเพจ
เจ๋วเลยแหละ ใช่ไหม ดูกล้องดิ
อืม
ถือว่าโอเคนะ
ไม่รู้จัก
แล้วสแกนมาสแกนนิ้วอะไรได้มั้ง
แล้วคือพี่บอกว่าให้เขา
ได้ทองแล้ว
อ๋อสแกนได้ปกติใช่ไหมเนาะ
อะส่งบัตรประชาชน
อืม
แล้วก็รูปรูปหน้าตัวเองอะปัจจุบันนะ
น่าสนอยู่ทุกคนเนาะ ผมไม่รู้ติดฟิล์มหรือเปล่าตัวนี้ไง
ยืนยันตัวบุคคลให้หน่อยเพราะว่าคนที่จากเพจที่เรามัน
ต้องดูอ่ะ เหมือนจะติดฟิล์มมาก่อนนะปะ
ต้องแกะแกะเคสออกมาดูดิ
มันไม่เหมือนเห็นกันอย่างนี้แล้วชวนกันมาทำนึกออกปะเออ
เออ
พี่ก็กลัวไงพี่ก็บอกว่าขอ
สแกนด้านข้างก็พอเนาะ
รูปรูป
ถ่ายรูปปัจจุบัน
ติดปะ มันติดตรงขอบ มันจะติดนะ ติดฟิล์ม เออ ติดฟิล์มมา
อย่างดีไปแน่ไปชัวร์
ใช่ไหม ไม่แน่ใจว่ะ
พอวันรุ่งขึ้นมันบล็อกพี่
มันติดอะ
มันบล็อกพี่ไม่
ติดแล้ว
ยังไม่โกรธเท่ามันลบหมดเลยนะ
ใช่ไหม
มันลบการการคุยอะหมดเลยอะ
เออ เจ๊ตอนนี้ติดฟิล์มมาหรือยังเจ๊ตอนนี้
โมโหแบบ
เจ๊
ไม่โคตรยืนกดอารมณ์อะ
ไปไหนละ
จริง
เจ๊เจ๊เจ๊ติดฟิล์มมายังตอนนี้
ๆยังยังยังไปติดไปติดเอง
มันจะติดมาปะ อ๋อ ยังไม่ได้ติดนะ มันนึกว่า
ถ้าโทรศัพท์ยังไม่ติดฟิล์มเลยสักเครื่อง
อ๋อ มันเริ่มนึกว่ามีขอบแล้วมีฟิล์มมาให้แล้วมันเป็นฟิล์มแบบฟิล์มเต็มอะ
หรือว่ายังไงไม่รู้อะ
เออ
น่าจะยังยังยัง
เออเดี๋ยวค่อยดูอีกที
เออ โอเคครับ อ่ะ คืนก่อน
ยังยัง
ให้เจกัน แล้วก็มีแท็บเล็ตตัวนี้นะแท็บเล็ต Windows ตัวนี้เป็นชูวี่ นะครับ ต้องหาสายชาร์จมาเสียบนะชูวี่ตัวนี้ เหมือนกัน อีกสองตัวแท็บเล็ต Windows ตัวละเจ็ดร้อย ยี่ห้อของ ของอะไร ไม่แน่ใจนะทุกคน เหมือนว่าจะเป็นเดลอ่ะ อืม มีสองตัว ผมจะเอาชูวี่ตัวนี้ไป แล้วก็อันนี้ แล้วก็ เออ
ก็อีกคนนึง
ที่ชาร์จของ GoPro นะครับ
เข้าไป ไม่รู้จัก
แท้เลยเห็นไหม
พอ วันนั้น
สามร้อยห้าสิบ แล้วก็แถมแบตอยู่ก็คุ้มนะราคาเนี้ย
เงียบ การติดต่อเลยนะ
แบตหนึ่งก้อน แล้วก็ที่ชาร์จแบตจะไม่บวมนะ แบตปกติหรือปะ ไม่บวมเลย
ที่ร้านคนนึง บอกว่าแม่ไม่
อาลุงยังยังนี่ไหม
ไม่ไม่
ยังติดใจกับ เจ บี แอล
ใจยังข้องใจ
<laughs> ข้องใจกับ เจ บี แอล
ต้องมาซ้ำ
เออ
เขาไม่ได้อาบน้ำ
นี่เป็นอะไร กล้องดิจิตอล กล้องดิจิตอลนี่ของนิคอนปะ อืมมีแบบไม่เปิดติดปกติได้แต่มันไม่มีที่ชาร์จนะ
เชื่อว่า
เราใช้ได้อยู่เครื่องนี้
จะปิดประตู
เจ็ดร้อยเออโอลิมปัสนี่นิคอน โอลิมปัสแต่ว่าฝาตรงไอ้ปิดแบตเตอรี่มันแตกนิดนึง
มีลางสังหรณ์ว่าไม่มาก็กลับได้แล้วเพราะว่า
สภาพยังดีครับ จอไม่แตก
จะมีเรื่องเดือนนี้ แล้ว เดือนนี้ยังไม่
ไปดูข้างล่างเลยกัน เดี๋ยวให้เจ๊ใส่ถุงกันด้วยก่อน
บอกว่ายังไม่ได้ใช้
เออ
ก็รอดู
อ่ะทุกถือกันก็ได้ผมจะหากัน เดี๋ยวขอดูข้างในกัน
ก็เลยชวนว่า
เดินเรียบเข้ามาข้างในดีกว่า เมื่อกี้โทรศัพท์มีสามเครื่องนะเมื่อกี้
กลับไป
สองสามเครื่อง เราดูข้างในดีกว่า
แบบโมโหมาก
ไหนในเครื่องบูเลป่ะ อ๋อเครื่องเล่นบูเลได้ไง
ทำหนักกว่าแบบคนก่อนๆที่
สี่ร้อยห้าสิบ
เดือนน้อยกว่าเยอะอย่างเงี้ย
แค่ตามหาเครื่องเล่นบูเลนี่ไง
งานอะไวมาก ถ้าเงินเดือนมันคุ้มค่ากับสิ่งที่ทำมันก็ยอม
นี่ ลำโพง
ถ้าไม่งั้นหนูกลับไป
นี่หูฟังไวเลส นี่ โอ้เลือกไม่ถูกเยอะเกินนี่อะไรกระเป๋าอ่ะอ๋อเป็นกระเป๋านะ
อืม
เอ้ย มันจะร่วง อ๋อ
มันหายชื้น
เอากระเป๋าน้ำวนน้ำไปได้เหรอ
ได้
ก็น้องเอามาไป
อ๋อแบงค์เอาไปอ่ะ
อืม
อ๋อเป็นกระเป๋ารูดห้าลิตรมันใส่น้ำได้
น้อง น้อง น้องจะส่งของของ
อ๋อ
น้องเอาไว้ก่อน
ไว้ก่อนใช่ไหม ทุกคน เข้ามาข้างในอีก เฮ้ยจะไปจะเปิดร้านศุกร์เสาร์อาทิตย์นะตอนเนี้ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์ อะไรโฮมเซ็นเตอร์ เราไม่รู้ เฮ้ยมีขาไม้ด้วยมีไม้ด้วย ต้องค่อยๆดูนะครับของเยอะอยู่ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายมาสักอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์แล้วมั้ง มีสายด้วยมีกล้องของกล้องโซนี่อะไรอ่ะ อันนี้ก็กล้อง กล้องวงจรปิด ร้อยหนึ่ง มันติดแขวนเราติดแขวนได้นี่หว่าเออติดแขวนนี้ได้ มันมีรูเจาะตรงนี้เห็นไหม แต่สายมันต้องยาวนะจะติดข้างนอก กล้องวงจรปิด แต่ไม่รู้ของอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เน่าไหมคะ
ต้องใช้แอปอะไร
เน่ากันมา
Power Adapter โอ้มาเป็นแบบรวมๆมาเลย
เยอะอะเยอะ หลังน่าจะ ใช่ รวม
อันนี้เว็บแคมของ Logitech
นี่มาด้วย
ไหน
สายไฟ ตะกร้าสายไฟล้มมานะ
ฝั่งนี้
มันอะเปียกหมดเลย ฮึบไว้ฮึบไว้
ไม่มีอะไรทุกคน มันไม่รู้จะให้ดูอะไรอ่ะเยอะเกิน มันเยอะเกิน
ลึกๆไม่อยากเข้าไปเลย
นี่ก็พวกซาเบล
จะไหมพรมไหมนะ
งานเก่าๆนะครับซาเบล
ข้างหลังมีแต่ไหมพรม ตายแล้ว
อันนั้นหอยโข่ง
งานไหมพรมทั้งนั้นเลยเหรอ
ไม้พรม
เป็นสิบถุงอ่ะ
อันนี้อันนี้เครื่องเล่น นี่เครื่องอะไรนะเจ๊นี่
ไม่คาราโอเกะอะไรเนี่ย
เอาไม้ เอาเป็นไม้ลอยอ่ะ
อืม
งานนะ สั่งเมาเลย
นี่กล้องตัวนี้ด้วย สามหกศูนย์ มันต้องต้องเปิดดูปะถือให้นะฝั่งกล้องถือให้นะ เอ๊ะ ขอดูข้างในกัน ว้าว ไม่ กดสต็อปก่อน